สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อยู่กับดีเดย์รีวิวรถครับ วันนี้มาเป็นแพ็คคู่
ใช่ครับผม
วันนี้ผมมีรถสองคันนะต้องแบบเซลล์หล่อขนาดนี้
อ่าฮะ
มันต้องรีวิวรถสายหล่อ
<laughs> ครับผม
ส่วนผมก็ต้องเป็นสายแบกนะครับสายแบกแบกสายทำงาน
สายแบกสายทำงานใช่ไหม
สายบรรทุกหนัก
ครับผม อือฮึ
ใครมองหารถคอก เดี๋ยวฟังผมนะครับ
อืม
ใครมองหารถหล่อๆตู้ทึบต้องเป็นไง
ฟังผมเลยเลยครับเซลล์ภูมิครับผม
นะ ของภูมิมีดีอะไรบ้างเนี่ย
มีดีที่หล่อครับผม
หล่อและราคาเป็นไง
ราคาประหยัด
ประหยัดด้วย
ใช่ เอาใจวัยรุ่นเลยวัยรุ่นวัยสร้างเนื้อสร้างตัว
ไม่น่าเชื่อคันนี้ผ่อน เจ็ดพัน กว่าเองนะ
อืม
อ่าผ่อนเจ็ดกว่า เดี๋ยวมาดูทีละจุดกับดีเดย์รีวิวรถครับ
ครับผม อ่ะโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากสายหล่อกันก่อนแล้วครับผมว่าคันนี้จะมีดีอะไรตามมาเลยครับ เริ่มด้วยด้านข้างนะครับผมตะเข็บคมๆเงาๆตามสไตล์รถดีเดย์ครับผมด้านหน้าคันนี้จะไม่ใช่หน้าเดิมนะครับจะเป็นหน้าตัวสูงแปลงหน้า Rocco ครับผม background จะเป็นสี Piano Black ตัดกับโครเมียมเงาดูสวยสะดุดตามากเลยครับผมที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับไฟหน้า Halogen Multi Reflector นั่นเองและมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยครับคันนี้
หล่อมากเลยแม็กคันนี้หล่อสุดๆแม็กอะไรครับภูมิ
แม็กอะไรนะเฮีย
อาร์ อี
อาร์ อี อะไรนะ
อาร์ อี สามสิบ
อาร์ อี สามสิบ นะครับผม
โอ้โห
สิบและที่สำคัญยางเป็นยางใหม่
ยังใหม่
ลึก
ลายเขาเรียกลายอะไรเนี่ย
ลาย
ลายบูบูลีน
บูบูลีน
เออบูบูลีนเออ
อ๋อที่มันมีเล็บนะ
ใช่ใช่นี่เรียกยางบูบูลีนเลย
เออถึงว่า คือคือเขาเอาเล็บมาแกว่งแกว่งยางเลยได้ลายนี้มานะ
ใช่ ได้ลายนี้เลย
ครับผมสวยหล่อครับผม
สวยหล่อแล้วก็ซีรีส์ยางมันปกติเห็นไหมรถเราปกติจะยางแก้มเตี้ยนะ
อ่าฮะ
คันนี้ใส่ยางหนาให้
อ๋อ
แล้วเป็นยางปียี่สิบเอ็ดเลยยางใหม่เลยทำให้วิ่งมีความนุ่มนวลมากขึ้น
ครับ อืมเพิ่มสมรรถนะในการขนด้วย
ไหน ใช่ใช่ทุกหนักมากขึ้นอ่ะภูมิดูประวัติรถคันนี้หน่อย
อืม ครับผมประวัติรถคันนี้นะครับมีดียังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมเหมือนทุกครั้งเช่นเคยตามสไตล์รถดีเดย์ครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนครับผมดูได้เลยร่องรอยการซ่อมแซมใดๆก็ไม่มีนะครับผมฝุ่นเกาะเลยครับผมไม่มีใครมายุ่งกับมันแน่นอนโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังกันดีกว่าตอนนี้เฮียนำไปแล้วไปดูกันครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่ด้านหลังกันนะครับผมจะมีดียังไงอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวไปฟังเฮียหนุ่ยกันครับ
โอ้โหด้านหลังนะครับต้องบอกว่าเป็นตู้สูงเท่าไหร่สองเมตรสิบ
สองเมตรสิบ
นี่บรรทุกได้เยอะๆเต็มๆเลยแล้วถึงทำเป็นตู้ใหม่ครับผม
ใช่ครับตู้ใหม่มือหนึ่งครับผม
ตู้ใหม่เลยนะ ด้านข้างนะครับนี่ฮะใส่ไม้อัดให้ฝั่งละสองแผ่นนะครับฝั่งละสองแผ่น
อือฮึ
คือป้องกันการกระแทกนะครับที่มันจะเกิดความเสียหายกับตู้ทึบของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วตู้เป็นไงจดลงเล่มอ่ะภูมิ
จดลงเล่มเรียบร้อยครับพร้อมวิ่งงานได้เลยนั่นเอง
เรียบร้อย วิ่งงานได้เลยคันนี้ราคาแจ้งให้ทราบไปเลย
ราคานะครับฟังดีๆอย่าตกใจคันนี้ขายแค่
อ่า
สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับผม
โอ้โหสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันอย่าเพิ่งบอกโปรโมชั่น
อ่ายังไม่บอก
เดี๋ยวโปรโมชั่นเดี๋ยวอุบไว้
อุบไว้ก่อน
ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวภูมิจะพาไปดูภายในกับเลขไมล์คันนี้ว่าเลขไมล์เท่าไหร่ภายในสภาพเป็นยังไง
ได้ครับผม
ไปครับ
ไป จ๊ะเอ๋และตอนนี้เราก็อยู่กันด้านในรถของเจ้า Revo ปี สิบหก ตัว J ธรรมดาตัวนี้กันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีดีอะไรเริ่มด้วยนี่เลยระบบรักษาความปลอดภัยในรถนะจะมีแอร์แบ็กมาด้วยกันถึงสามใบครับผมก็คือด้านคอนโซลนั่งผู้โดยสารพวงมาลัยแล้วก็ตรงเข่าคนขับนั่นเองครับ โอเคก่อนจะไปต่ออย่างอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนดีกว่า โอ้ยเนียนนุ่มครับครั้งเดียวติดนะครับผมคันนี้จะมาด้วยเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น เท่านั้นนะครับย้ำนะครับคันนี้เป็นรถปี สิบหก เพราะฉะนั้นเลขไมล์นี้ ไม่สูงเลย ด้านตัววิทยุก็จะมาพร้อมกับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เดิมโรงงานที่สำคัญคันนี้จะมีบลูทูธมาให้ด้วยนะครับ เกียร์คันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานของ Revo มีทั้งหมดห้า สปีดนะครับของปี สิบหก ทางด้านของเบาะนั้นก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมมีรูระบายอากาศด้วยทำให้ไม่ร้อนมาก และก็ที่สำคัญเบาะสมบูรณ์แบบมากไม่มีล้มเลยครับผมต่อไปเรามาดูขุมพลังของคันนี้กันดีกว่าครับไป แวบโอ้โห สะอาดวิ้งเงาวับเยี่ยงกับป้ายแดงเช่นเคยครับคันนี้ เริ่มด้วยระบบเบรกรักษาความปลอดภัยก่อนเนาะจะมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับผมตัวเครื่องจะเป็นขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี มาด้วยม้าทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ด้านข้างนะครับรอยมอกยังอยู่ดี nameplate เดิมๆครับผมไม่มีการเฉี่ยวชนชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างที่เซลล์ได้กล่าวไปนะครับ ด้านหน้าน็อตไม่มีรอยขยับแม้แต่นิดเดียวเลยครับผมมีรอยเดียวก็คือรอยปิดเปิดนะครับผมธรรมดาของรถมือสองตัวกันความร้อนยังใช้ได้ดีอยู่ครับผมเดิมๆโรงงานไม่มีถลอกปอกเปิกอย่างใดครับผม ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเจ้ารถสายหล่อคันนี้นะครับผมท่านใดวัยรุ่นท่านใดสนใจก็ติดต่อเฟียภูมิได้เลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูสายแบกของเฮียหนุ่ยกันบ้างดีกว่าป้าย
คงจะเพลิดเพลินไปแล้วครับกับ เซลภูมิรีวิวแบบสุดหล่อสาวแก่แม่ไม้สายสีม่วงก็คงจะพอใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนเวมั่งวันนี้มาเจอกับผมนะครับสายแบกสายบรรทุกหนักสายแบกทำมาหาแดกนะครับต้องการรถบรรทุกหนักรถคอกมาฟังผมคันนี้เลยครับ คันนี้อาจจะไม่หล่อนะฮะอาจจะไม่หล่อแต่เน้นการบรรทุกคันนี้เป็น Revo สองจุดแปด J Plus นะครับปี สอง พันสิบแปด คันนี้ใหม่มากๆครับมาดูสเปคคันนี้เลยครับแน่นอนครับเลขไมล์หลักหมื่นเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์เท่าไหร่นะครับไฟหน้าฮอลเจน multi-reflector กระจังหน้าทรง เอ วัน ของตัว Revo Generation แรกนะครับตกแต่งของ Revo ต่างจาก สองจุดสี่ ยังไงครับตัวนี้ถ้าเป็น สองจุดสี่ จะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะฮะหรือจะเป็นตัวพลาสติกด้านนะแต่ของตัว สองจุดแปด จะได้สี Piano Black มานะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาด้วยสีเดิม parts เดิมไม่มีการเก็บสีไม่มีการทำสีเพราะเลขไมล์คันนี้แค่หลักหมื่นนะครับไม่มีการเคลมทั้งสิ้นมาดูในด้านของประวัติรถคันนี้บ้างครับไม่มีการเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับชนหนักไม่ต้องคุยคันนี้เฉี่ยวยังไม่เคยเฉี่ยวนะครับคันนี้เฉี่ยวยังไม่เคยเฉี่ยวล้อเป็นล้อเดิมโรงงาน จับมาด้วยยางกู๊ดเยียร์ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับใส่ยางให้ใหม่ๆเลยนะครับในส่วนของอุปกรณ์เสริมคันนี้นะครับก็ได้ในส่วนของคอกด้วยแล้วก็แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวกระจกมองข้างสามารถพับเก็บได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับกุญแจเป็นกุญแจ Immobilizer สองดอกจากศูนย์นะครับคันนี้รถสวยงามมากๆมาดูภายในของประวัติรถคันนี้ครับ ต้องแกะให้ดูทุกคลิปนะดูครับเม็ดอาร์คเม็ดรอย mark ต่างๆที่เกิดจากโรงงานรอย robot รอย spot ทุกอย่างคมทุกเม็ดนะครับตรวจพิสูจน์ได้เลยมาดูครับ นี่ฮะเล็บขูดนะครับถ้าเป็นมีการชนเกิดขึ้นช่างต้องดึงออกมาแล้วก็เคาะแล้วก็ทาบาพ่นสีเข้าไปใหม่เพราะฉะนั้นจะไม่มีรอยเล็บรอยสีจะไม่ติดเล็บแบบนี้นะครับอันนี้คือการตรวจพิสูจน์เบื้องต้นของรถที่ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำพลิกตะแคงมานะครับมาดูด้านหลังของคันนี้ครับไฮไลท์เลยครับรถคันนี้มีไฮไลท์ที่ด้านหลังซึ่งเราใส่มา แปดหมื่น บาทมีอะไรบ้างมาดูเลยครับ คันนี้เป็นล้อกระทะใหม่เพลาลอยนะครับใส่มาด้วยยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะครับเป็นของใหม่ปี ยี่สิบเอ็ด เป็นยางบรรทุกคันนี้บรรทุกโดยเฉพาะนะครับถ้าใครไม่บรรทุกไม่ต้องซื้อไปนะฮะมาดูด้านด้านด้านหลังของตัวนี้ครับเป็นเพลาลอยชุดใหม่ชุดใหญ่ที่เราใส่ให้ไปนะครับ ก้มเลยครับ คันนี้มีอะไรบ้างนะครับปั๊มเบรกใหม่โช้คใหม่นะครับแหนบสิบแผ่นใหม่ๆนะครับจับคู่กับตัวลูกปืนใหม่ทำให้ แก้ปัญหาเรื่องการลูกปืนแตกครับเพราะรถบรรทุกหนักถึง ห้าหก ตันนะครับอาจจะมีการเบรกที่ไม่เสถียรครับเพราะฉะนั้นคันนี้จะใส่ปั๊มเบรกเข้ามาใหม่ผ้าเบรกใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับมีอัตราการทดอัตราการเร่งไม่มีตกเบรกไม่มีแตกเพราะว่าเราใส่ของใหม่ให้ทั้งหมดจับคู่กับตัวโช้คหกต้นเป็นโช้คไหว้ชุดใหญ่สายบรรทุกจะรู้ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในของคันนี้นะครับอ่ะดูคอกก่อนคันนี้คอกเป็นไงภูมิ
คันนี้คอกใหม่ๆมือหนึ่งจดลงเล่มพร้อมวิ่งงานนะครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงหนึ่งเมตรสามสิบนะครับผม
โอเคเมตรสามสิบ
เดี๋ยวลอง test น้ำหนักให้ดูนะว่าจะมีโช้คยวบอะไรหรือเปล่า
อ่าเขย่าเลยครับ โชว์หนึ่ง step นี่
เป็นไง
เป็นไง คัน
แข็งแรงทนทานครับผมวิ่งงานได้ดี
แน่ แน่นอนบรรทุกห้าตันหกตันสบายสบาย
สบายครับเฮีย
สบายสบายเดี๋ยวดูภายในกันครับ
ไปตามเฮียไป
ต้องบอกว่าภายในคันนี้ได้อารมณ์ของรถป้ายแดงจริงเพราะเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนกิโล หนึ่งแสนสามพัน กิโลเท่านั้นรถผ่านมา สาม ปีนะครับ ตกวิ่งปีละประมาณ สามหมื่น โล ซึ่งอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะฮะคันนี้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานรถทุกคันไม่มีการกอไมล์ตัวพิสูจน์ได้ยังไงนะครับ เรามี book service เข้าสู่เรียบร้อยใบส่งใบเสร็จ การทำเพลาลงเพลาลอยนี่ฮะชุดใหญ่ชุดใหม่ มีใบเสร็จรับประกันให้เลยว่าเป็นของใหม่จริงๆนะครับคันนี้ เป็นตัว สองจุดแปด ได้ออปชั่นเพิ่มเติมอะไรบ้างนะกระจกพับเก็บไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ เป็นโรงงานนะครับ แอร์แบ็กสามใบนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร้าใจด้วยปุ่ม Eco Mode ปุ่ม Power Mode มีทั้งเรื่องความประหยัดและอัตราการเร่งแซง อันนี้เร้าใจมากสำหรับวัยรุ่นที่ต้องการแบบบรรทุกหนักด้วยแล้วก็ซิ่งด้วยครับ จับไปเลยครับ คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด คอนโซลหน้าไม่มีริ้วรอยของการขีดข่วน ไม่มีร่องรอยการถลอกทั้งสิ้น มาคู่กับวิทยุนะครับ เครื่องเสียง เอ็ม ไอ ดี สามารถ connect รับฟังโทรศัพท์ได้ มีเดียมาครบครบเบาะเป็นเบาะหนังปรับพับแยกนะครับ แยกตัวนะครับ มีช่องมีตัวพนักแขนเรียบร้อยแล้ว ต้องถือว่ารถคันนี้ไม่ว่าเป็นอุปกรณ์โดยรวมหรือกลิ่นนะครับ ได้อารมณ์ของรถป้ายแดงจริงๆ ไฮไฮไลท์ของคันนี้อยู่ที่เพลาลอย สภาพรถแล้วก็ตัวเครื่อง เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องครับ ความแตกต่างของเจ้าสุดหล่อกับสายแบกคันนี้แน่นอนครับ เป็นที่ตัวเครื่องของเซลภูมินะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับจะบรรทุกได้ไม่เกิน สอง ตันนะครับ แต่ถ้าใครจะเอาทุกเกิน สอง ตัน แล้วอยากเปลี่ยนเป็นตู้ทึบแบบเซลภูมินะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ได้ มาถึงตัวเครื่องตัวนี้เลยฮะ ตัวเครื่องตัวนี้เป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด ลิตรดีเซลนะครับ เป็นตัวระบบความป้องความปลอดภัยมาพร้อมระบบเอก เอ บี เอส นะครับ จับคู่กับตัว วี เอ็น Turbo นะครับ ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด แรงม้าคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ นิวตันเมตรอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เริ่มต้นที่ สองพันแปดร้อย สามพันหกร้อย รอบต่อนาที เพราะฉะนั้นสายแบกสายลุยสายขนส่งนะครับ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดกับรถสภาพใหม่ๆ คันนี้นะครับ อันนี้คือรีวิวฉบับคร่าวๆของรถคันนี้จบเรียบร้อยแล้ว เรามาฟังโปรโมชั่นพร้อมๆกันเลยครับ คราวนี้เรามาฟังโปรโมชั่นของเจ้าสองคันนี้ครับว่าโปรโมชั่นของรถดีเดย์ตอนนี้มีอะไรบ้าง คันนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน แต่อย่าลืมว่ารถคันนี้เราใส่อุปกรณ์เสริมไปทั้งหมดแล้วนะครับ เกือบ หนึ่งแสน บาท เพราะฉะนั้นราคาตัวรถจะอยู่แค่ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นเอง ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน คันนี้ผมขอดาว สี่หมื่น นะครับ ผมขอดาว สี่หมื่น เดี๋ยวผมช่วยดาวอีก สองหมื่น เป็น หกหมื่น คันนี้จะเหลือยอดจัดแค่ ห้าแสนแปดพัน จะผ่อนอยู่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น คุณได้รถสภาพใหม่ป้ายแดง ไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงมาดูคันนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้โปรโมชั่นเป็นไงบ้างภูมิ
ครับผมสำหรับเจ้ารถสายหล่อคันนี้นะครับโปรโมชั่นก็ดีไม่แพ้กันนะครับ
อ่า
ท่านใดถ้าเกิดสนใจฟรีดาวน์นะครับเดี๋ยวผมลดให้ฟรีๆเลยอีก หนึ่งหมื่นบาท
โอ้โหโอเคเลย
ทำให้คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กลางๆเฮีย
โอ้โหขนาดนี้รถถูกแล้วนะ
ถูกต้องครับผม
ลดให้อีก
ลดให้อีก
ลดให้อีกหนึ่งหมื่น
ใช่
เหลือแค่ สี่แสนแปดพัน
ใช่ครับผม
ผ่อนเท่าไหร่
ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กลางๆเฮีย
เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อย ประมาณนี้
ใช่ถูกต้องครับ
ไม่ต้องใช้เงินออกรถ
ไม่ต้องใช้เงินออกรถ
จริงนะ
จริง
ห้ามหลอกนะครับ
ไม่หลอกครับผม
รูปหล่อแบบนี้คงจะไม่หลอกกันแต่ชอบหลอกสาวๆนะแต่เรื่องราคารถนี่ไม่หลอกแน่นอน
อ๋อโอเคครับผม
<laughs> แล้วถ้าแล้วถ้าลูกค้าอยากได้โปร
และที่
สี่หมื่น ดาวน์ลด สองหมื่น
เดี๋ยวจัดให้เหมือนกันเลยเฮีย
โอ้โหคันนี้ถ้าดาวสี่หมื่น
ดาวมาสี่หมื่นผมลดเพิ่มให้อีกสองหมื่นเท่าเฮียเลย
สองหมื่น เหลือเท่าไหร่
เหลือแค่สามแสน
ห้าหมื่นแปดพัน
ถูกต้องเลยเฮีย
โอ้โหผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน
ใช่
ได้รถหล่อๆแบบนี้เลยนะครับสนใจเข้ามาหาเราที่ไหนภูมิ
ถ้าสนใจนะครับเข้ามาหาเราได้ที่เต็นท์รถดีเดย์ครับผมตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามของไปรษณีย์มีนบุรีนั่นเองนะครับผม
โอเคฝากเบอร์ไว้เลยครับสองคันนี้ติดต่อเซลล์ภูมิได้โดยตรงเลยที่เบอร์
ศูนย์หกหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ห้าสามสามสามนะครับ
อ่าเดี๋ยวจะขึ้นในท้ายคลิปด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับวันนี้ขอจบการรีวิวสองคันนี้ครับ
ครับผม ครับผม
Toyota Revo
สายรอ
สองจุดสี่ เจ
ปีสิบหก
ปี สิบหก Max อาร์ อี สามสิบ ยางใหม่ แม็กใหม่ตู้ทึบใหม่ลงเล่มเรียบร้อยแล้วราคาแค่สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน
ครับผม ถูกต้องครับเฮีย
ส่วนคันนี้ Revo สองจุดแปด J Plus นะครับติดตั้งเพลาลอยชุดใหญ่ชุดใหม่ไฟกระพริบให้เลยนะครับราคา ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน นะครับใครสนใจคันนี้ติดต่อเราได้ครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ